ณชุมชนคลองอุดมชลจรจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับอสมดีเด่นระดับภาคท่านหนึ่งฮะคุณรสลินเกษตรนิยมครับซึ่งเขาเนี่ยได้รับฉายาว่าเล็กพริกขี้หนูสู้งานจะสู้งานมากแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมอยู่กับพี่รสลินอสมดีเด่นระดับภาคนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณพี่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ อันนี้ถ้าพูดถึง
ครับผม
การแก้ปัญหาในชุมชนตอนนี้เราเจออะไรบ้างครับ
คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของโรคเบาหวานความดัน NCD นะคะทีนี้เรามีการแก้ไขปัญหาในชุมชนของเราโดยการของงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลคลองอุดมชลจรในเรื่องของศูนย์สุขภาพตรวจสุขภาพตนเองในชุมชน Health Station
อืมอื ม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
และเรายังส่งเสริมในเรื่องของการนับขาบทำให้ โรคเบาหวานความดันในชุมชนของเราเนี่ย ไม่เพิ่มขึ้นนะคะและเรามีการติดตามอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
เราเน้นในเรื่องของการทานยาครบไหมถ้าทานยาครบตามคุณหมอสั่งคุณภาพชีวิตของเขาก็จะดีทำให้การแก้ไขปัญหาในตำบลของเราดีขึ้นในระดับดีมาก
ครับ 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 ครับ
นะคะ
อืม
ในการทำงานในเรื่องของระบบสุขภาพภาคประชาชนนะคะเราต้องทำงานแบบบูรณาการร่วมกันโดยทำงานเครือข่ายซึ่งสถานีตรวจสุขภาพด้วยตนเองของเรา Health Station นะคะเราจะมีประจำการอยู่ในทุกหมู่นะคะตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 9 เพื่อให้พี่อสม.มาประจำการอยู่ที่ศูนย์และจะมีผู้มาใช้บริการและจะมีการเก็บบันทึกข้อมูลตรงนี้นะคะโดยทีมอสม.และมีการส่งต่อข้อมูลให้กับรพ.สต.เพื่อมีการตรวจว่าคนไหนมีความผิดปกติแล้วจะทำการรักษาส่งต่อให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพของตนเองได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง
อยากจะสอบถามความรู้สึกว่าที่พี่ๆอสมเนี่ยเขาลงพื้นที่เข้ามาดูแล
อืม
คุณลุงฮะคุณป้ารู้สึกไงบ้างครับ
อืม ก็ดีดีใจที่มาช่วยหลายๆอย่าง
ช่วยทุกอย่างเลย
หลายอย่างมาดูแล
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่าง มาตรวจ ร่างกายเจาะเลือด
อืม
วัดความดันอะไรให้เงี้ยเออก็เอายามาให้
อืม อืม โอ้โหบริเวณแถวนี้นี่คือเป็นพื้นที่โครงการอะไรครับ
โครงการเศรษฐกิจโครงการเศรษฐกิจวิถีใหม่พอเพียงแบบพอเพียงนะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบของหมู่
อืม
4 ตำบลคลองอุดมชลจร
ครับ
ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะมี ด้านการเกษตรมาศึกษาดูงานในตำบลของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืม
งานขับเคลื่อนของเราเนี่ยก็เป็นการเกี่ยวกับเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะการลดต้นทุนนะแล้วก็มันจะได้เพิ่มรายได้นะลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ในการที่ว่าจะเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับเราก็จะเป็นศูนย์ข้าวชุมชนเนาะก็จะเน้นในเรื่องของการทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้นะในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ก็ดีแล้วก็การจัดการศัตรูพืชต่างๆอ่ะมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ สารชีวพันธุ์นะฮะเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้
ลดการใช้สารเคมี
เราเนี่ย ลดการใช้สารเคมีลงไปได้นะครับก็ส่วนหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยการขับเคลื่อนของเราเนี่ยก็มี ศูนย์วิจัยข้าวนะแล้วก็มี เกษตรตำบลเกษตรจังหวัดเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงให้นะให้ทางศูนย์เราเนี่ยซึ่ง
ให้การ
ก็ได้รับการอบรมหลายๆด้านนะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วก็ กระจายความรู้นะในการที่ทำการเกษตรซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆที่ก็มาดูงานก็ผัดกันไปดูผัดกันมาดูอยู่เรื่อยๆนะครับก็ยินดีต้อนรับหลายๆด้านนะครับ
จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม
แล้วแต่ว่าเขาจะมาดูในด้านอะไรนะครับ
อืม โอ้โห พี่โรสลินครับ วันนี้ผมได้ไปทั้งลงพื้นที่แล้วก็ดูนวัตกรรมของทางชุมชนที่นี่ด้วย
ครับผม ครับ
ผมอยากจะสอบถามพี่โรสลินนิดนึงครับว่า เส้นทางของทางการที่เราได้เป็นอสมเนี่ย
ครับ
เรามีอุปสรรคอะไรบ้าง เราท้อหรือเปล่าอืม
ปัญหาอุปสรรคมีแน่นอนนะคะในการลงชุมชนของเราพี่รสนินกลับไปบ้านพี่รสนินไปนั่งแล้ว
อืม อืม
จากจิตหัวจิตหัวใจของพี่รสนิน
อืม
จะถอดหมวกในเรื่องของการเป็นอสมหลายรอบเพราะการลงพื้นที่บางทีเรารู้ปัญหาอุปสรรคว่ามีอะไรเนาะทำท้อแท้ของอสมมีแน่นอน
อืม ครับ อืม อืม
แต่มาวันหนึ่งก็ได้ยินคำของพ่อหลวงร.9ว่า
อืม
เธอจะท้อทำไมเธอคืออาสาของแผ่นดินเธออาสาเข้ามาดูแลคนในชุมชนแล้วเธอจะต้องทำหน้าที่ของเธอให้ดีที่สุด
อืม อืม
เพื่อสร้างคุณงามความดีตอบแทนคุณแผ่นดินอันนี้คือมันทำให้ใจฟูมากๆเนาะ
อืม
ในการต่อสู้มันมีพลังเห็นพ่อทำงานเราไม่ได้เศษเสี้ยวของพ่อหลวงร.9 เนาะพี่ใช้
ครับ
วิธีการดำเนินชีวิตในการเป็นจิตอาสาในทุกหมวกของพี่โดยมีพ่อหลวงร.9
อืม ครับ
เป็น หลักชีวิตของพี่และทีมพี่ๆอสมตำบลคลองอุดมชลจรเป็นทีมที่เข้มแข็งและมุ่งมั่นในการทำให้สุขภาพภาคประชาชนของคนตำบลคลองอุดมชลจร
ครับ อืม อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วจะดีต่อไปในวันข้างหน้า
อยากจะเรียนพี่น้องอสมว่ากระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนพี่น้องอสมสร้างขวัญกำลังใจ เราจะ มีในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพอสมสร้างความก้าวหน้าดูแลเรื่องให้มีรายได้เสริมอะไรต่างๆรวมทั้งให้มีความรู้มากขึ้นนะครับแล้วก็ มีขวัญกำลังใจในด้านต่างๆอย่างครบถ้วนครับ
จากความร่วมมือท่านนายกมนูศักดิ์มองสิริ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล จนถึงท่านปินทิราเก่งการพาณิชย์ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราทำให้อสมคลองอุดมชลจร เป็นอสมดีเด่น ที่เน้นเรื่องความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ได้ลงมือช่วยกันอย่างกลมเกลียว และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ